อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้พวกเราสี่สาวจะมาพาทัวร์ TK Park
เรามาทำความรู้จักกับ TK Park กันค่ะ T ย่อมาจากอะไรนะ
Thailand ค่ะ K ย่อมาจากอะไรคะ
K ก็คือ knowledge knowledge ก็คือข้อมูลข่าวสารนั่นเองค่ะ
Park ก็คือศูนย์อุทยานการเรียนรู้ค่ะ
TK Park มีบริการอะไรบ้างคะหนึ่ง
หนึ่งบริการหนังสือวารสารนิตยสารภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
สอง
มีบริการยืมและคืนได้
สาม
บริการสื่ออิเล็กทรอนิกส์ภายใน TK Park เท่านั้น
สี่บริการเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการค้นคว้า ห้าบริการ Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตค่ะหกบริการจองยืมต่อทรัพยากรเทคโนโลยีสารสนเทศออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ search.tkpark.or.th ค่ะเจ็ดนะคะ บริการห้องสมุดออนไลน์ TK Park Public Online Library ค่ะ
เป็นไงบ้างมาทัวร์ TK Park กับเราในวันนี้
สำหรับใครที่อยากมาหาสถานที่อ่านหนังสือเงียบๆ
สนุกสนุก
มาที่ศูนย์การเรียนรู้ TK Park narathiwatได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย